สวัสดีค่ะ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรสำหรับไหว้ครู หกสิบแปด มหาจักรพรรดิยอดรวย ครั้งที่ สิบสาม ประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เฟซบุ๊ก Nok Pitchaphat ค่ะ บัดนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางพิชพัฒน์ คานภูล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดบทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทสวดบทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดบทที่สี่ บทสวดนมัสการนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดบทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดบทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดบทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดบทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ บทสวดบทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกาสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข สัมเพวะภูตาสุมาภวันตุ ยะโถปิสังกัจจสุนันตุภาสิตัง ตันมาหิภูตานิสาเมถะสัมเพ เมตังกโลถามนุสยาปชายะ ทิวาจะลัตโตจะหรันติเยภลิง ตัมหาตัมมาหิเนลักขถะ อัปปมัตตา ยังกันจิวิตังอิทธวาหุลังวา สังเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิระคังอมตังปณีตัง ยัตถัตมะคาสังยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกันจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏฐุปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนาสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปะสัทธา จัตตาริเอตานิโยคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุบุคลามนัสสาทัพเหนะ นิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปัสสิตาปฏิปัตตาอมตังวิไคหะ สักทามุทา นิพพุติงภุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะทินขะขีโลปทวิงสิโตสิยา จตุมพิตวาติพิอัปภปะกัมปิโย ตะทูปมังสัมปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภูสัปปะมัตตะนะเตภวังอัฏฐมะมายิทันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เอเตนะสุวัสสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวัสสทัสนะสัมปาทายะ ตายสุธัมมาชหิตาภวันติ สังกายทิฏฐิวิวิจิกิจจิตัสสะ สีพตังวาปิยทิฏฐิกิจจิจตุหาปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอภัปโตกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กัจจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปะทิชาทายะ อภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วานัปปะคุมเพยถาผุสิตักเค คิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมะวลังอเทสยิ นิพพานาคมิมิงปะละมังหิตายะ อิทัมเพพุทธังรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วโรวรยูวรโลวะลาหโล อนุตตโรธัมมะวลังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรนังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัจจจิตตายิเกภวังมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีลายถาธัมปิ ปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานานิทาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสุตตะปะปูชิตัง พุทธังนัมสสามาสุวัตถิโหนตุ ยานานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสุตปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัติโหนตุ ยานานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสุตปูชิตัง สังฆังนัมสสามาสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาถานะปริยะปริตบทย่อนะคะ สัพเพโลคะวิมุตวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมติกันโตนิโพนิพุตโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวิวัฒนติ อายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร สุเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสังทิงภิกขุสหัสเสนะตักละโขภควาภิกขุอามันเตสิสัมพังภิกขเวอธิตังกันจะ กินจะภิกขเวสัมพังอธิตังจักขุงอภิเวอธิตังรูปะอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางจักขุสัมผัสสะปัจฉยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชติยาชลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสันทาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางโสตสัมผัสสะปัจฉยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชติยาชละเมมะละเนนะโสเกหิปริเวเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอธิตังขันธาอธิตาคานะวิญญาณังอธิตัง คานะสัมผัสโสอธิโตสัพยัมปิทางมานะคานะสัมผัสสะปัจฉยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อคิตังชาติยาชลามะชลามะละเนนะโสเกหิปริเวเทเวหิทุกเขหิโทมานะเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ ชิวหาอธิตาลสาอธิตาชิวหาสัมผัสญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอธิโตยัม ปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินะโทหคินาโมหคินาอธิตังชติยาชะลามะละเนนะโสเกหิปริเวเทเวหิทุกเขหิโทมานะเสหิ อุปยาเสหิอธิตันติวะทามิกายโยอธิโตโพธพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปุริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวะทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปีทางมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชติยาชลามะละเนนะโสเกหิปริเวเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวะทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุวะอริยะสาวโกจักขุมิงปีนิพินทติสุรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติเวทนิ สัต สัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาติมิงปีนิพินทติมานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติมานะวิญญาเนปีนิพินทติมานะสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางมานะสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาติมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปีนิพินทติ กายมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางกายสัมปัสสะปัจจยาสุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาติมิงปีนิพินทติมานะมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทางมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาเตมิงปีนิพินทตินิมพินดังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุวิมุตตปิง มิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังลัมมะละลัมมะจะลิยังกะตังอานีละยัง อาลานียังปานาลัง อิทัตตายาติปชานีติอิทธามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันมินจะปานะเวยากาลกัสมิง ละนัสมิง พัญญามาเนตัสสะภิกขุขะ สหัสสัสสาอนุปาทายะอาสาเสหิวินาติ วิมุตจึงสูติ บทที่สิบสาม อานัตตลักขณสุตตัง เอวังเมสุกังสมยังภควาภาลาณสิยังวิหารติอิสิปาเนมิคาทาเยตักโข ภิกขวาปัจจะภิวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนะยิรูปังวิ อาพาทายะสังวัตเตยะสัมเพ ทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยันมาจากโขภิกขเวรูปังอนัตตาตันมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะสัมเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยันมาจากโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตันมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะสัมเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยันมาจากโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตันมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอัปภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง สัมเพทะจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาโหสินติ ยันมาจากโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตันมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติ สังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาโหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอัภวิสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะสัมเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมสัญญาณังมาโหสีติยันมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตันมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติ วิญญาเนเอวังเมสัญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมันทัตถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปานะนิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานะนิจจังทุกขังวิปริณาธรรมะธัมมังกัลลังนุตังสมานุสุปันถิตุงเอวังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธถาภิกขเวเวทนานินจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิระยะ นามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธัตถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธาภิกขเวสังขารานินจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัทธถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาติ ทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตันมาติหาภิกขเวยังกันจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพหิทธาวาโอสาลิกังวาสุขุมังวาหีตังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกวาสัมเพปังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังอัยถาภูตังสัมมังปัญญายะสัมทัพพังกายา จิเวทนาอตีตานาคะปัจจุปันนาอัฏฐตาวาพหิทะ พหิทลาทาวาโอสาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยยาทูเลสันติเกวาสัมภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทันทัพพังยากาจิสัญญาอติตานาคะตะปัจจุปันนาทัตติตาวาพหิทลาวาโอสาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวาสัมภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมไมปัญญายะทันทัพพังยังเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัตตาวาพหิทธาวาโอสาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทูเลสันติเกวาสัมเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันทัพพัง ยังกันจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพหิทลาวาโอสาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกวาสัมพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันทัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุวาอริยสาวโกรูปังมิงปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสัญญานาปีนิพินทติสังขาเลสุปีนิพินทติวิญญาณัสมิงนิพินทติติพินตังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิ มุตตันมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวิสุตังลัมมะจริยังอะตังอากะลิ นียังปานตังอัฏฐิถาตายาติปชานาติติอิทธมะโวจะภควา อัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตวาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจิปะ อิมัสมิจจะปะนะเวยากาลนัสมิงวิญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจึงสุติ